จะปล้นได้ดีแค่ไหน ถ้าหากเราใช้เยติ สิบห้า ตัว และแผ่นดินไหว แปด ขวด มันจะจำหรือไม่ เดี๋ยวแก้วพาชมไปหาคำตอบกัน สวัสดีสาวกเกม Clash of Clans ทุกท่านนะครับพบกับผมแก้วกล้า วันนี้แก้วจะพาคุณผู้ชมมารับชมการปล้นบ้าน สิบสอง โดยสูตรที่เราใช้จะใช้เป็นยักษ์ สอง ตัว เยติ สิบห้า ตัว ในแม่ที่ใช้นะครับ เราจะใช้เป็นบ้านหนึ่งขวด พิษหนึ่งขวด แล้วก็แผ่นดินไหว แปด ขวดครับ ทางแค่ขอเป็นพ่อมดหนึ่งตัว เยติ สอง ตัว บ้านหนึ่งขวด แล้วก็เป็น เครื่องยิงเดอะร็อกเนาะ เดี๋ยวเรานะครับมาเล่นกัน มาดูกันว่ามันจะปล้นได้ดีแค่ไหนกับการโจมตีบ้าน สิบสอง เมื่อพร้อมแล้วก็ไปลุยกันเลย เจอบ้านนี้แล้วนะครับ บ้านที่เราทำการโจมตีกัน ก็กดหานานพอสมควรเลยนะครับ ถ้วยที่แก้วอยู่นะครับไม่สูงมาก ก็เลยเจอบ้านที่ยังไม่โหดเท่าไหร่เนาะ ก็พยายามที่จะกดหาบ้านที่มันโหดๆหน่อย เดี๋ยวบ้านนี้นะครับเป็นบ้านเลเวลสิบสองที่มีคนมาตีแล้วเนาะ แล้วก็อาจจะไม่มีกับดักครับ แต่แก้วจะตีให้ชมกันนะครับว่าตียังไง ก่อนอื่นเลยนะครับ เราจะทำการใช้ แผ่นไหวที่มีลงไปด้านซ้ายมือ เราจะเข้าด้านซ้ายมือนะครับ ก็ปล่อยแผ่นไหวลงไปนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ เราจะปล่อยให้โดนบ้านด้วยนะครับ เพื่อที่จะให้บ้านนะครับได้รับความเสียหาย แล้วก็ปล่อยแผ่นไหวลงไปทางด้านด้านล่างเลยนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ โอเค จากนั้นนะครับ เราจะเข้ายังไง เราก็จะปล่อยยักษ์ลงไปนะครับ ปล่อยเยติลงไปหมดเลย แล้วก็ปล่อยเครื่องยิงเดอะล็อกลงไปนะครับ การที่เราปล่อยเครื่องยิงเดอะล็อกลงไปนะครับ มันจะทำให้เครื่องยิงเดอะล็อกครับ มันปล่อยขอนไม้ไปโดนบ้านนั่นเอง และบ้านนะครับก็จะพังลงไปในที่สุดนั่นเอง ก็จะใช้ยาบ้าไปหนึ่งขวดเลย แล้วก็ทำการใช้ skill อีเทอร์โทนลงไปนะครับ จังหวะนี้เลย ปล่อยยาพิษไปที่บอลลูนนะครับ แล้วก็ปล่อยยาบ้าลงไป ในที่สุดนะครับ บ้านก็พังลงไป เห็นไหมครับว่าสูตรนี้เล่นง่ายจริงครับ ไม่ยากเลย แล้วก็จะเข้าไปกันครับ โดยทางเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นเยติ คิง ควีน วอร์เดนครับ จะเข้าไปตรงกลาง แล้วก็โจมตีเข้าไป ก็บ้านนี้ไม่ยากเท่าไหร่เนาะ เราทำการเปิดกำแพงไว้แล้วนะครับ ทางเราก็จะออกมาด้านล่าง และเคลื่อนที่ไปโจมตีได้ดีเลย แก้วคิดว่าจังหวะนี้แหละ แก้วทำการใช้ skill หมัดเหล็กเทวดาครับสักเข้าไป ก็จะเคลื่อนที่ไปด้านขวามือ ส่วนด้านล่างครับ เรามีเยติอยู่สามตัว และด้านบนครับ มีเป็นควีน ควีนสามารถที่จะโจมตีข้ามกำแพงได้ ก็ซัดเข้าไปที่ป้อมปืนใหญ่คู่พังลงไป ดูเหมือนว่าอาวุธนะครับจะเหลือเป็นเพียงป้อมปืนใหญ่สองกระบอก และก็ป้อมธนูหนึ่งกระบอก ส่วนนี้นะครับเป็นสูตรที่เล่นง่ายเล่นง่าย แก้วชอบนะครับ มันเล่นได้ง่าย คุณผู้ชมก็สามารถที่จะหยิบสูตรนี้นะครับไปปล้นไปวอลได้เลย และที่สำคัญเลยนะครับแก้วได้เช็คแล้วนะครับสูตรนี้ใช้ราคาผลิตนะครับไม่แพงไม่ถึง สามแสน นะครับแล้วก็น้ำดำนะครับไม่ถึง สองพัน ผู้ชมสามารถที่จะลองเอาสูตรนี้นะครับไปเล่นดูถ้ามันปล้นดีหรือไม่ดีนะครับก็สามารถที่จะมาคอมเมนต์บอกแก้วได้เลยนะครับถ้าดีก็บอกว่าดีนะครับไม่ดีก็ไม่เป็นไรเนาะเราก็ไปหาสูตรอื่นกัน โอเคนะครับที่ของเราอยู่ด้านบนก็จะเคลื่อนที่ไปนะครับโดยทำการโจมตีเข้าไปที่กำแพงแกงพัมนะครับแต่เยติบอกว่าช้าไปแล้วจ้าควีนจ๋าควีนก็เสร็จนะครับอยู่ด้านบนและเยติใส่เข้าไปอ้าวควีนนะครับมาปิดจ็อบนะครับทำการโจมตีเข้าไปแล้วก็ได้มาสามดาว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มนะครับถือว่าแจมถือว่าดีเลยนะครับเดี๋ยวเราไปชมตาที่สองกันต่อเลยถ้าคุณผู้ชมชื่นชอบผลงานของช่องแก้วกล้าคุณผู้ชมสามารถที่จะสนับสนุนแก้วกล้าได้ด้วยนะครับวิธีการทำก็ไม่ยากเพียงเข้าเกม Clash of Clans กดไปที่ปุ่มตั้งค่าด้านขวามือล่าง เลือกไปที่การตั้งค่าเพิ่มเติม จากนั้นเลื่อนลงไปด้านล่างสุดเลยจะมีแถบเมนูบูธผู้สร้างให้ผู้ชมกดปุ่มใส่รหัส จากนั้นกรอกรหัสแก้วกล้า K L A W K L A แก้วกล้าจะพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่ได้หมดเลยเสร็จแล้วกดส่งรหัสครับโค้ดนี้ทำงานอย่างไรเวลาที่ผู้ชมใช้โค้ดแก้วกล้าแล้วเติมเพชรเติมแพ็กเกจหรือบัตรทองคำแก้วจะรับส่วนแบ่งเล็กๆจากทุกการเติมผมชมซึ่งแก้วจะนำเงินที่ได้ไปพัฒนาช่องดีขึ้นไปขอขอบคุณทุกท่านเลยนะครับที่สนับสนุนแก้วกล้าตลอดมาขอบคุณจากใจจริง มาชมมาที่สองกันต่อนะครับเจอบ้านหลังนี้นะครับเป็นบ้านที่น่าสนใจก็เป็นบ้านทรงนิยมเลยนะครับหลายคนก็ชอบจัดทรงนี้เราจะโจมตียังไง การที่แก้วจะเข้านะครับแก้วจะปล่อยแผ่นหน่วยที่มีนะครับลงไปที่บ้านก่อนเลยเพื่อที่จะให้บ้านครับมันได้รับความเสียหายจากน้ำยาแผ่นไหวนั่นเองก็ปล่อยลงไปนะครับหนึ่ง สอง สามแล้วก็สี่ขวดเนาะต้องนับนะครับไม่เช่นนั้นเราจะปล่อยเกินทุกทีเลยนะแล้วก็จะเข้าด้าน คิดว่าเข้าทางด้าน ด้านซ้ายมือหรือขวามือดีเข้าด้านขวามือแล้วกันก็จะปล่อยแผ่นไหวนะครับลงไปด้านซ้ายตรงนี้เลยนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ โอเคจะทำการใช้ยักษ์ลงไปสองตัวนะครับปล่อยเยติลงไป ใช้เครื่องยิงเดอะล็อกลงไปนะครับแล้วก็ปล่อยคิงเนี่ยยังไม่ปล่อยเนาะก็จะรอให้ทางฝั่งของทางเรานะครับทำการโจมตีก่อนเลย ก็จะเปิดกำแพงได้นะครับก็จะปล่อยเยติลงไปนะครับปล่อยคิงควีลงไปใช้ยาบ้านครับลงไปหนึ่งขวดเลยก็จะเปิดกำแพงครับและทางเราจะเข้าไปด้านในกันใช่ไหมถ้าเราเดาไม่ผิดนะครับก็จะเข้าไปด้านใน โอเคนะครับ เราจะเข้าไปดูเหมือนว่าเยติของเรานะครับจะเทออกด้านข้างเรายังมีหวังอยู่นะครับไม่ต้องกลัวเพราะว่ารถเจาะกำแพงครับไม่ใช่รถเจาะกำแพงเครื่องยิงเรือล็อกนะครับมันจะซัดเข้าไปด้านใน โอเคนะครับเห็นไหมครับว่าบ้านพังลงไปแล้วนะครับด้านล่างของเรานะครับมีเป็นเยติเคลื่อนที่ไป ก็จะเคลื่อนที่ไปนะครับโดยเราทำการใช้ skill มาลิโทดาเลยแล้วก็จะทำการใช้ skill คัมภีร์อมตะนะครับหรือว่าอีโทโทนั่นเองก็จะซัดเข้าไปได้นะครับใช้ยาบ้าที่มีลงไปหนึ่งขวดเลยนะครับตรงนี้เลย ก็จะปล่อยให้เยติของเรานะครับเข้าไปด้านใน queen เราโจมตีเข้าไปที่ป้อมอินซีนะครับพังลงไปเยติเข้าไปด้านในนะครับซึ่งเราเปิดกำแพงไว้แล้วนะครับถึงแม้ว่าเรานะครับจะเดินอ้อมนะครับไม่เข้าตรงกลางแต่ก็สามารถที่จะเดินอ้อมมาโจมตีด้านล่างได้นะครับแล้วก็เข้าไปด้านในนั่นเอง queen เราเข้าไปนะครับเข้าไปที่ป้อมอินโฟอินโฟโนพังลงไปดูเหมือนว่า king ของเรานะครับจะนำทัพไปนะครับเยติเหลืออยู่ประมาณสามตัวเนาะมาดูกันว่าเราจะเก็บสามดาวได้หรือไม่ ก็จะเข้าไปกันนะครับซึ่ง king ของเรานะครับนำทัพไปเลยแล้วก็มีป้อม เอ็กโบ อยู่ด้านบนนะครับแก้วคิดว่าเราจะเก็บ skill หายตัวไว้นะครับเอาไว้ใช้ในจังหวะที่มันสำคัญจริงๆ ก็จะซัดเข้าไปนะครับ โอเคนะครับเราใช้ skill หายตัวอัตโนมัติเลยนะครับแล้วก็ขึ้นที่ไปคิดว่าไม้นี้เราเกือบจะได้สามดาวนะครับแต่ก็คงไม่ได้เนาะเพราะว่ามีป้อมปืนใหญ่มีป้อมเทสลาอยู่ด้านล่างนั่นเอง ข้อนี้นะครับเราผิดพลาดตรงที่ทางของเรานะครับมันไม่เข้าตรงกลางก็เลยทำให้เสียหายเลยถ้าว่าทางของเราเข้าตรงกลางครับคิดว่าเราน่าจะได้สามดาวเนาะฉะนั้นนะครับคุณผู้ชมอาจจะต้องตัดตัดข้างก่อนเลยก่อนที่จะเยติปล่อยเยติลงไปเนาะ โอเคนะครับ queen ของเราเข้าไปนะครับซัดเข้าไปที่ป้อมเทสลานะครับเฮ้ย เราได้สามดาวโอ้ อ้าว <laughs> ตอนแรกนะครับคิดว่าจะได้สามดาวแต่ด้านล่างนะครับมีกระต๊อบช่างก่อสร้างอยู่แม้เนียนเลยเนียนเลยนะก็เรียบร้อยนะครับเราไม่สามารถที่จะเก็บสามดาวได้นะครับได้มาสองดาว เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ มาชมมาที่สามกันต่อนะครับเจอบ้านหลังนี้จะโจมตียังไงนะครับอย่างที่แก้วบอกไปนะครับว่าเราจะทำการใช้แผ่นดินไหวที่มีลงไปเนาะก็จะปล่อยไปที่บ้านเลยนะครับก็จะปล่อยไปตรงนี้เลยก็จะเปิดกำแพงนะครับให้ทางเรานะครับออกด้านซ้ายด้านขวาได้เลยนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่แล้วก็ทำการใช้แผ่นดินไหวที่มีนะครับลงไปตรงนี้เลยแล้วกันจะได้เปิดกำแพงครับให้ทหารของเรานะครับออกไปด้านข้าง แล้วก็ทำการใช้เยตินะครับรอบนี้นะครับแก้วได้เรียนรู้นะครับว่าเราควรจะตัดทางก่อนเลยนะครับก็ใช้เยติไปสองตัวเนาะตัดทางด้านข้างก่อนเลย ก็จะออกไปด้านข้างก่อนเลยแล้วก็ทำการใช้เยติที่มีนะครับลงไป หมดเลยนะครับแล้วก็ปล่อยเครื่องยิงเดอะล็อกลงไปปล่อยปูเดลงไปนะครับคิงควีนลงไปเยอะบ้านครับเราจะยังไม่ใช้เนาะ เราก็จะยังไม่ใช้นะครับซึ่งจังหวะนี้นะครับเราจะทำการใช้ยาบ้าลงไปหนึ่งขวดเลย แล้วก็จะเข้าไปที่บ้านกันนะครับซึ่ง ใช้ skill อินโทรลงไปเลย โอเคนะครับก็จะขึ้นที่ไปกันถ้าเราเข้าไปนะครับใช้ยาบ้าไปหนึ่งขวดเลยปล่อยยาพิษไปได้ที่อะไรได้บ้าง อันที่โครงกระดูกละกันใช้ skill มาเหล็กครับแต่ king ของเราก็ไม่สามารถที่จะรอดพ้นจากป้อมอินฟโนเส้นเดียวนะครับนี่มันคือเส้นเดียวนะครับตะกี้โอเคนะครับตรงกลางพังลงไปหมดแล้วนะครับที่เหลือก็ไม่ยากแล้วนะครับมันจะเป็นป้อม mortar ธนูปืนใหญ่นะครับที่อยู่ด้านข้างนั่นเอง ก็จะเข้าไปกันครับซึ่ง queen ของเราออกด้านข้างอีกแล้วนะครับแต่ไม่เป็นไรเราสามารถที่จะให้ queen ครับเก็บเปอร์เซ็นต์ด้านข้างได้และตรงกลางครับก็จะขึ้นที่ไปกันซึ่งเยติของแก้วนะครับหายไปไหนหมดเลยอ้าวตอนนี้นะครับเราปล้น เยติตายไวมากๆเลยนะครับแก้วไม่ไม่ทันได้ดูเนาะ ก็จะตายลงไปนะครับทำการใช้ skill หายตัวเลย แต่เราก็ได้ทรัพยากรครับส่วนใหญ่มาหมดแล้วนะครับที่เหลือก็เหลือเป็นทองคำน้ำม่วงน้ำดำที่ไม่เยอะมากเนาะเราก็ได้มาจนคุ้มแล้วนะครับโอเคนะครับในไม้ที่สามเราไม่สามารถที่จะเก็บสามดาวได้นะครับแต่ก็ได้มาเยอะอยู่เนาะ ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับไม่ไม่เก๊เลย ก็จะเหลือเป็นอะไรเนี่ยเหลือเป็นน้องนูนะครับอยู่ด้านบนไอ้หายไปไหนกันหมดวะ โอเคนะครับเราก็เอาอีกนิดนึงแล้วกัน ก็จะได้มานิดนึงแต่แก้ว่ามันก็คงไม่เยอะไปเท่าไหร่เนาะ แต่ก็จะรอนิดนึงแล้วกันนี่ก็เป็นสูตรเยติสิบห้าตัวนะครับแล้วก็แผ่นดินไหวแปดขวดครับท่านผู้ชมเอาไปปล้นหรือเอาไปวอนครับวางแผนดีๆนะครับรับรองว่าคุณผู้ชมจะไม่พลาดสามดาวแน่นอนอันนี้แก้วอาจจะยังวางแผนได้ไม่ดีพอเนาะก็เลยทำให้เรานะครับไม่สามารถที่จะเก็บสามดาวได้ก็จะพาผู้ชมครับไปบ้านเลย โอเคนะครับวันนี้ก็ได้พาให้มาให้ชุมชมได้เล่นกันแล้วนะครับกับการใช้ทางฝั่งของเยติสิบห้าตัวนะครับแก้วว่าสูตรนี้นะครับเป็นสูตรที่ดีแต่ว่ามันมีข้อจำกัดอยู่นะครับก็คือเราต้องขอเครื่องยิงเดอะร็อกครับซึ่งเราจะขอได้นะครับเพื่อต้องมีเพื่อนใน clan ที่เป็นบ้านสิบสามครับถ้าบ้านใน clan นะครับไม่มีเครื่องยิงเดอะร็อกเลยนะครับก็จะส่งไม่ได้นั่นเองโอเคนะครับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับแล้วเรามาพบกันใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีครับ